วันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับซิลวาเม็กเซสครับ เด็กดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีครับ น้องก็มาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวกลับไปอังกฤษก่อนครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับไปซ้อมกับทีมชาติไทยที่กาตาร์ครับ ช่วงกลางเดือนนี้ คนนี้คือลูกชายของโรเบิร์ตเอิร์นชอว์ครับ อดีตกองหน้าชื่อดังครับ สมัยเมื่อสัก 20 กว่าปีก่อนนะครับ ก็คุณแม่นี่ก็เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษครับ เลือกเล่นใน 4 ชาติด้วยกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ น้องเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยครับ อายุนี้เพิ่งจะ 14 ไปปลายครับ ย่าง 15 ปีเท่านั้นเองครับ โอ้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ดึงตัวไปร่วมทีมเลยนะครับ เป็นนักเตะแมนยูคนแรกครับที่อินีออสครับดึงตัวไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จุดเด่นของน้องเลยก็คือความเร็วครับ แล้วก็การเลี้ยงบอลที่คล่องตัวสุดๆ โดยเฉพาะเรื่องของความเร็วนะครับ เนื่องจากว่าเคยเป็นแชมป์วิ่ง 100 เมตรมาแล้วนะครับ โอ้เร็วจัดจริง ๆ แล้วก็รูปร่างดีนะครับ ตอนนี้อายุยังไม่ 15 เนี่ย สูงปาเข้าไป 178 แล้วครับ ก็น่าสนใจครับ จะโตได้อีกขนาดไหน แล้วก็ฝีเท้าจะพัฒนาไปมากกว่านี้หรือเปล่าครับ